สวัสดีครับ พบกับน้าทิวพาทัวร์ทั่วไทยครับผม วันนี้น้าทิวจะมาแนะนำเครื่องมือตัวใหม่ที่น้าทิวเพิ่งซื้อมานะครับ เป็นเลื่อยวงเดือน ยี่ห้อ STANLEY หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับ เพิ่งได้มา เดี๋ยวจะมาช่วยงาน งานไม้ทำกระถางต้นไม้เล็กๆ ไว้ปลูกต้นไม้ให้ภรรยานะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูนะครับว่าการใช้งานแต่ว่ามีอุปกรณ์อะไรมาบ้างใช้งานยังไงนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ กล่องสีเหลืองสวยงามเลยนะครับ ตัวนี้มีรับประกันสองปี นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่น้าทิว มีเลื่อยวงเดือน ปกติเครื่องมือช่างไม่เคย มีใช้นะครับ ช่วงนี้ว่างงานเลย มีเวลาได้ทดลองใช้ นี่นะครับแกะออกมา จะมีคู่มือมาให้ด้วยนะครับ อย่างหนาเลย มีหลายภาษาครับ อังกฤษจีน ญี่ปุ่นหรือเปล่า เกาหลี อินโดนีเซีย ภาษาไทย แล้วก็เวียดนาม ถือว่าใช้ได้ครับ รายละเอียดพอสมควร ภาษาไทยก็มีนะครับ เราเก็บไว้ก่อน ลองแกะดู นี่เลยครับ เหลืองอลาม
เอาอันนี้ออกมาก่อน
ค่อนข้างจะหนักครับ ใบเลื่อยครับผม อันนี้เป็นตัวตัวล็อกเพื่อปรับ เพื่อปรับความกว้างยาวของไม้นะครับ ปรับหน้าไม้ คล้ายๆไม้บรรทัดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่เลย STANLEY นะครับ รุ่นมันน่าจะเป็น เอส ซี หนึ่งหก Type บี หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ เอ่อ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ เป็นรายละเอียดของตัวนี้ Made in China ครับผม น้ำหนักพอสมควรอยู่นะครับ เห็น ตัวรายละเอียดเขาแจ้งไว้ว่าประมาณ สี่กิโลนะครับ ก็หนักเอาการ สายไฟก็ยาวประมาณสัก เกือบเกือบสองเมตรนะครับ ก็ถือว่ายาวใช้ได้เพื่อความสะดวกในการใช้งาน มีตัวประแจหกเหลี่ยมมาให้ด้วยนะครับ เพื่อใช้ขัน มือจับเป็นยางครับ สองอย่าง ผม ดูด้านหน้ากันนะครับ ตัวนี้เป็นตัว เอ่อ safety ป้องกันไอเศษไม้หรือว่าใบเลื่อยหลุดนะครับ หรือว่าไอตัว ขี้เลื่อยปลิว มันจะปรับตาม ตามหน้าไม้นะครับ ตามระยะ เราสามารถดึงขึ้นมาได้นะครับ เลื่อยไป เป็น safety guard ว่างั้นเถอะ ส่วน ส่วนในตัว ในตัวบรรทัดตัวนี้นะครับ ไอตัวล็อกหน้าไม้ น่าจะใส่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ความยาวมันประมาณยี่สิบเซนติเมตรนะครับ ยังฟิตอยู่เลยครับ นี่เลยครับ ใส่ทะลุมาด้านนี้เลย นี่นะครับ เวลาเราจะเอาหน้าไม้กว้างยาวเท่าไหร่เราก็สามารถ ปรับตรงนี้ได้ครับ อันนี้มันยังฟิตอยู่นะครับ เพราะว่ายังใหม่ นี่ครับ ดึงเข้าดึงออกได้ ยังแน่นอยู่นะฮะใหม่แล้วมีสกรูตรงนี้ครับเป็นตัว ปรับล็อกนะครับ เวลาใช้งานจริง หมุนตัวนี้เลยครับ ล็อกไว้ โอเคเราเราเลื่อยเราก็ปรับได้เลยว่าจะเอาหน้าไม้กว้างเท่าไหร่ ตัวต่อไป ไอตัว ตัวนี้นะครับ เป็นการปรับ ความลึกของของไม้นะครับเวลาเราเลื่อยว่าจะ ลึกกี่นิ้ว หนึ่งนิ้วสองนิ้วสามนิ้วนะครับเราสามารถปรับระยะตัวนี้ได้ครับมันมีตัว ตัวล็อกอยู่ ปึ๊บ ถ้าคลายก็ดันให้ไปสุดมันก็จะคลายนะครับสังเกตนะฮะ จะใช้ขนาดไหนก็ล็อกเลย นี่เราก็ได้ความลึกของใบเลื่อยที่ลงไปในเนื้อไม้ตามที่เราต้องการนะครับล็อกไว้ ต่อไป เดี๋ยวเรามาดูตัว ตัวนี้นะครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับเป็นตัว ปรับองศา ของใบเลื่อย เราสามารถปรับให้ใบเลื่อยเอียงได้ถึงสี่สิบห้าองศานะครับ แล้วคลายตัวนี้ออก นี่ครับ ตัวเลื่อยเราก็จะสามารถ หมุนให้มันหลวมนะครับ
ข้าวแล้ว
เราก็สามารถปรับได้ว่าจะให้ใบเลื่อย
กิน กินกินไอ้นี่มา
เราเอียงเท่าไหร่ ปรับได้ถึงสี่สิบห้าองศานะครับ แล้วก็ล็อกไว้ได้เลยครับ หลักการทั่วไปไม่ยากครับ อย่าลืมล็อกไว้นะครับไม่งั้นมันขยับ โอเค เรามาดูใบเลื่อยกัน ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะต้องขันมันออกเพื่อจะใส่ใบเลื่อยโดยใช้ประแจหกเหลี่ยม ขันก็เหมือนทั่วๆไปนะครับก็ ทวนเข็มนาฬิกาเพื่อคลาย แต่ตอนตอนตอนนี้มันจะหมุนได้รอบนะครับ เราต้องไปกดปุ่มล็อกมันก่อนล็อกแกน ปุ่มนี้นะฮะ เพื่อล็อกไม่ให้แกนมันหมุนกดลงไปครับก็เหมือนกับไอตัวหินเจียนะครับมันจะมีปุ่มกดอยู่คล้ายๆกัน กดไว้แล้วก็ หมุนทวนเข็มนะครับ มันกดให้แน่นนะครับกดไม่แน่นมันดีดออก อืม นี่เลยครับ ออกมาแล้วครับนี่ครับ เขาจะเขียนนะครับ this side out นะครับ ก็คือด้านนอก ตัวนี้ไม่ต้องถอดออกมานะครับ ใส่ไปเรื่อย เดี๋ยวมาดูใบเลื่อยแล้วก่อนครับ ใบเลื่อยแล้วนะครับ STANLEY เจ็ดนิ้ว จำนวนฟันของใบเลื่อยก็ยี่สิบสี่ฟันนะครับ เราสามารถใส่ได้มากกว่านี้นะครับ มันจะมีรุ่นที่มากกว่ายี่สิบสี่ฟันด้วยนะครับ อันนี้ใช้ยี่สิบสี่ฟันก็พอขึ้นกับลักษณะของงานนะฮะ ลองมาใส่ดู มีติดยางกัน กันบาดมาด้วยนะครับ เวลาใส่นะครับให้สังเกตลูกศรนะครับ ลูกศร วนทวนเข็มนะครับ ให้ตรงกับไอตัวการ์ด safety ตรงนี้ฮะก็จะมีลูกศรเป็นสัญลักษณ์อยู่ด้วยฮะเห็นไหมฮะ ก็จะใส่ไปทางเดียวกัน นี่ก็เป็นครั้งแรกครับที่ ที่มาแกะดู เวลาใส่นะครับ ก็ดึงในตัวการ์ดตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ นี่ครับล็อกใบลงได้ ก็ใส่ตัวนี้ล็อกเหมือนเดิมครับ ใส่ให้ตรงนะฮะ ตัวใบเลื่อยก็ให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ จากนั้นเราก็กดปุ่มล็อกเหมือนเดิมครับด้านหลังล็อกแกนแล้วก็ใช้หกเหลี่ยม เพื่อ ล็อกมันให้แน่นนะครับ เอาให้แน่นๆนะครับเพราะว่า เดี๋ยวไม่แน่นแล้วมันหลุดมาเป็นอันตรายนะครับ อืม อืม อยู่ เรียบร้อยครับ ลองหมุนดู อืม เอาให้มั่นใจนะครับ อืม โอเค เช็คอุปกรณ์เราให้ดีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาที่หลัง เดี๋ยวลองมาดูสตาร์ทเครื่องดูนะครับว่า ติดไหม
ใช้โทรศัพท์เปล่า ขอยืม โทรศัพท์เปล่าจะยืม
แป๊บหนึ่งครับผมต่อไฟก่อนวันนี้ไม่ได้เสียบปลั๊กไว้ อืม ครับ เราจับจับอย่างนี้นะครับใช้งาน เดี๋ยว วันนี้จะสาธิตการใช้งานจริงให้ครับ จะทำกระถางต้นไม้เดี๋ยวจะตัดไม้ครับผมเดี๋ยวน้าทิวไป ลองสาธิตให้ดูครับ เราก็มาวัดหน้าไม้แล้วครับว่า หน้าไม้เราเท่าไหร่ลึกเท่าไหร่กว้างยาวไม่ใช่กว้างยาวดิ ความลึกครับผมเท่าไหร่ที่ใบเลื่อยจะกินลงไป ประมาณสามเซน เราก็ปรับใบเลื่อยเราให้ได้สามเซนกว่า อันนี้อยู่ที่ประมาณ อ่าสามเซนครึ่งน่าจะพอ มาได้แล้วเราก็ ล็อกใบเลื่อยแล้วครับไม่ให้ขยับ นี่ครับ กดลงมาเลยครับ ลองมาลองตัดดูครับ ตอนนี้ผมจะตัดที่ความยาว ของไม้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเซนยี่สิบหกเซนนะครับนี่เลยเป๊ะพอดีตรงนี้เลย ยี่สิบหกเซน ลองดูครับ ถ้าไม้ยาวไปตัวนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้นะครับเพราะมันยาวไป ล็อก มันล็อกได้แค่ ประมาณยี่สิบเซนนะครับตรงนี้ สังเกตไหมครับเพราะนั้นเราไม่จำเป็นต้องใช้ จริงๆเวลาตัดมันจะต้องมีฉาก ที่ไม้ตรงนี้นะครับเพื่อเพื่อตั้งฉากกับมันแต่ไม่เป็นไรตรงนี้เรา เราใช้มือเราเนี่ยแหละ อืม เป๊ะครับ เนื่องด้วยโต๊ะมันไม่ใช่โต๊ะสำหรับงานไม้นะครับถ้าโต๊ะงานไม้จริงๆมันต้องมี ไม้สำหรับ ตัวตั้งฉากไว้ล็อกไม้ตัวนี้ได้นะครับแต่อันนี้เป็นการใช้งานชั่วคราวนะครับไม่เป็นไร ดูความคมของเลื่อยก็พอครับ นี่ครับหน้าที่เราได้เป๊ะ ยี่สิบห้าเซน ยี่สิบหกเซนกับยี่สิบห้าตัวที โอเคครับ ถือว่าใช้งานได้ดีใช้งานได้ง่ายครับ เดี๋ยวผมจะทำโต๊ะสำหรับ ตัดไม้ให้มัน มาตรฐานนะครับเพื่อจะได้ง่ายในการทำงาน ถ้าลักษณะนี้มันไม่ปลอดภัยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับผม ขอบคุณครับ